สวัสดีครับ ผมนัทจาก JR Aluminium and Glass นะครับ วันนี้จะพามาชม Glass House ที่เป็นสไตล์อังกฤษนะครับ อยู่ที่หน้าบ้านนะฮะเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยลูกค้าก็ส่ง reference มานะฮะว่าอยากได้แบบไหน แล้วเราก็ตกลงที่จะทำแบบ 3D ให้ดูก่อนนะฮะ จนถึงวันนี้เราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปชมข้างหลังผมนี้เลยนะครับ ประตู glass house ของเรานะครับก็มีอยู่ 2 ชุดนะครับด้านหน้าบ้านเนี่ยเป็นชุดประตูบานเลื่อนที่เปิดได้กว้างใช่ไหมครับเวลาเรามีการจัดงานเนี่ยเราก็สามารถใช้ประตูบานเนี้ยในการเดินเข้าออกได้อย่างง่ายดายเพราะเราเน้นการเปิดที่เปิดแหวกออกกลางเนี่ยไม่เกะกะตรงบริเวณบันไดที่เรายืนอยู่นะครับแล้วก็ตรงบานกระจกบานนี้เราตีเป็นกระจกเต็มแผ่นเลยนะฮะด้านล่างเราไม่ได้ตีทึบเพราะว่าเราอยากให้ มองวิวจากภายในบ้านเนี่ยมองออกมาแล้วมองเห็นทะลุมาถึงส่วนหน้าบ้านนะครับส่วนบริเวณด้านข้างเนี่ยเราใช้เป็นอลูมิเนียมแผ่นทึบนะครับเป็นทึบแบบเรียบๆแล้วก็วิ่งคิ้วแบบโค้งนิดนึงเพื่อเพิ่มความหรูหราเข้าไปนะครับบริเวณด้านบนเนี่ยเราวิ่งเป็นคิ้ว เป็นบัวเป็นคิ้วโค้งๆนิดนึงนะฮะให้ดู สวยงามวิ่งโดยรอบเลยนะฮะตัวบัวตัวนี้นะครับจนถึงด้านบนเนี่ยเราก็เป็นหลังคากระจกนะครับแล้วก็มีชุดประตูอีกหนึ่งบานนะครับที่ลูกค้าสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับพร้อมมือจับสวยๆมีตัวล็อกมาให้เรียบร้อยก็คือเป็นประตูบานเปิดบานเล็กบานนี้ที่สามารถเดินเข้าออกได้ อย่างคล่องตัวในทุกวันครับ ในห้องนี้นะครับก็ประกอบด้วยชุดหน้าต่างบานเปิดคู่แบบไม่มีเสากลางนะครับสามารถเปิดจากตัวล็อกเนี่ยทั้ง2ตัวได้อย่างง่ายดายนะฮะตัวระบบล็อกเราเป็นระบบ multi-point lock นะครับที่สามารถล็อกแกนจากด้านล่างและด้านบนไปพร้อมๆกันนะครับตัวด้านในของกรอบวงกบตัวนี้สามารถใส่มุ้งจีบเข้าไปในเฟรมได้เลยนะครับไม่ต้องแปะมุ้งจีบจากด้านนอกเฟรมนะครับตัวมุ้งจีบนี้ถ้าเราแปะไปในเฟรมข้อดีของมันก็คือไม่ไปชนกับตัวรางม่านที่จะติดในอนาคตด้วยครับ แน่นอนนะครับว่ามี glass house ก็ต้องมีการติดแอร์นะครับการติดตั้งแอร์ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะฮะสามารถติดตั้งแอร์บริเวณที่อยากติดได้เลยหรือว่าถ้าไม่มีเนี่ยเราสามารถตีอลูมิเนียมทึบให้สามารถติดแอร์ได้นะครับส่วนตัวท่อแอร์ตัวนี้เราจะใช้ตัวอลูมิเนียมเนี่ยมาบากหลบให้เองในอนาคตถ้าลูกค้าติดแอร์ไปแล้วนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งของหน้าต่างบานเปิดเดี่ยวตัวนี้นะฮะเรามีแขนค้ำกันลมตีกลับได้นะฮะเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็สวยงามลงตัวนะครับอีกหนึ่งจุดด้านบนของตัวหลังคาและผนังนะครับเราออกแบบให้ มีรอยต่อที่เป็นเชื่อมกันแบบต่อเปลือยนะครับเพราะว่าสังเกตจากด้านล่างเนี่ยเราใช้เป็นตัวคานเส้นใหญ่เพื่อรับแรงจากน้ำหนักกระจกใช่ไหมครับส่วนด้านบนเนี่ยเราอยากเพิ่มความสูงของผนังกระจกขึ้นไปประมาณสัก10 เซนนะครับแล้วก็ต่อเปลือยกับหลังคากระจกตรงนี้ตรงรอยเชื่อมตรงนั้นให้ดูมีความโปร่งเราไม่มีเส้นอลูมิเนียมแนวนั้นนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดนะฮะของหลังคาที่เราเน้นอยากให้สวยงามเพิ่มขึ้นก็คือตัวโครงจันทันแนวนี้จะมีเส้นแนวใหญ่อยู่ใช่ไหมครับแล้วก็ตัวเฉียงตัวแนวที่เป็นสันตะเข้เฉียงเข้ากับตัวบ้านเดิมนะครับตรงนี้เราใช้เป็นกระจกต่อเปลือยนะครับแล้วก็ใช้ฉากอลูมิเนียมมาเก็บให้ดูมีความเป็นคิ้วเส้นเล็กๆนิดนึงนะฮะไม่ดู อึดอัดจนเกินไปนะครับแล้วก็มีความแข็งแรงเพียงพอที่จะสามารถรับน้ำหนักกระจกได้อย่างพอดิบพอดีเลยครับ หลังคาด้านบนนะครับเราออกแบบเป็นหลังคาทรงจั่วนะฮะหลังคาทรงจั่วเราเนี่ยเราไม่ได้ทำให้แหลมจนเกินไปนะฮะเพราะว่าถ้าแหลมไปเนี่ยมันจะดูเหมือนโบสถ์นะครับเราออกแบบให้อยู่หน้าบ้านเนี่ยให้มีความ slope เพียงพอที่น้ำฝนไหลได้ก็พอแล้วนะครับแล้วก็บริเวณขอบของกระจกเนี่ยเราวิ่งเป็นคิ้วอลูมิเนียมให้เพื่อปิดกัน บริเวณขอบกระจก ในอนาคตเกิดมีต้นไม้หรือกิ่งไม้หรือว่าอะไรมันกระแทกตรงปลายเนี่ยมันก็ช่วยป้องกันการแตกร้าวของกระจกได้นะครับตัวนี้เราปิดให้โดยรอบของกระจกทั้ง4ด้านเลยนะครับเพื่อความสวยงามด้วย1และ2ป้องกันการแตกของกระจกในอนาคตครับ
ค่ะพอใจมากค่ะก็เป็น มี ที่บ้านเพื่อนๆจะบอกว่าเหมือนมีคาเฟ่เมื่อคืนเด็กๆก็พาเพื่อนมาแล้วก็มาปาร์ตี้กันค่ะก็เป็นห้องอเนกประสงค์แล้วก็จะมานั่งเล่นแล้วก็ฟังเพลงตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะดูดาวตอนกลางวันอาจจะร้อนไปนิดนึงแต่ว่าติดฟิล์มก็ช่วยได้เยอะค่ะ
ชมคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ